สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง และดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้น ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าดวงชะตาของคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในปีนี้จะต้องบอกก่อนเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นปีที่คุณจะรับทรัพย์รับโชค มีชื่อเสียงค่ะ เป็นปีที่คุณจะหายเหนื่อยนั่นเองนะคะ คำพูดคำจาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะสามารถดึงทรัพย์มาให้ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะดึงโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อนะคะ กับอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นการเชื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นความเชื่อที่คุณเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนี้ ก็เป็นไปได้ เป็นคนที่เข้าใกล้กับศาสนาอยู่เสมอนะ ชาวพฤษภ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ เป็นปีที่ให้ประสบการณ์อย่างมากแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภเลยทีเดียว ประสบการณ์ตรงนี้มีทั้งด้านการงานการเงิน ความรัก และสุขภาพ หลายๆคนเจ็บไข้ได้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ หลายๆคนก็มีปัญหาด้านความรักเข้ามา เรื่องงาน เรื่องเงิน อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดค่อนข้างมาก คุณต้องคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นบุคคลหนึ่งค่ะ ที่คุณมีมุมมองทางความคิดที่ดีนะคะ เลยทำให้จุดการที่คุณเป็นคนคิดบวกมีมุมมองในด้านบวกๆเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันทำให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้อย่างเข้มแข็งนั่นเองค่ะ นี่คือจุดแข็งของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะคะ ส่วนในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ย สมัยต้องบอกเลยค่ะว่ามันเหมือนกับจะมีทางเลือกเข้ามานะสำหรับชาวพฤษภนะ ซึ่งทางเลือกตรงนี้เป็นไปได้หลายด้านมาก บางคนอาจจะเป็นทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะเป็นทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ค่ะ และการตัดสินใจของคุณ คุณจะต้องนำประสบการณ์รวมถึงใช้เหตุใช้ผลที่คุณมี ประสบการณ์ที่คุณเคยประสบพบเจอเอามาร่วมในการตัดสิน ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินนะคะค่อยๆเลือกนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่ละเอียดอ่อนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสมัยเชื่อว่าเวลาคุณจะเลือกหรือตัดสินใจอะไร เชื่อว่าคุณจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อย่างแน่นอนค่ะ เรามาพิจารณาที่ด้านการงานกันเลยนะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ลักษณะงานที่จะนำผลดีมาสู่ตัวคุณมันจะเป็นงานด้านการออกสื่อค่ะ คุณจะมีผลงานที่ได้โชว์ได้แสดงมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ยิ่งงานใดที่ต้องใช้ไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาตรงนี้จะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะงานคุณจะเยอะมากขึ้น คุณจะยุ่งมากขึ้น มันรวมถึงทำให้ชาวพฤษภอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น แต่ความเหนื่อยตรงนี้มันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าค่ะ ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะคะ ยิ่งเหนื่อยมากยิ่งได้เงินมากนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีโอกาสเข้ามามากขึ้นค่ะ เป็นการลักษณะ เอ่อ เป็นลักษณะของการมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ คนรอบข้างนะคะ หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็ตามแต่ให้การ support เป็นอย่างดีนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ คุณต้องพยายามจัดการโอกาสที่คุณได้รับมาให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางครั้งโอกาสที่คุณได้มาตรงนี้ คุณอาจจะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วโอกาสจะมาแบบนั้นค่อนข้างยากนะ คือตัวคุณต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เอาตัวเองออกมานะคะ มีความรู้ มีความสามารถ มีทักษะอะไร งัดออกมาใช้ แล้วเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นถึงความสามารถของคุณ โอกาสต่างๆนานามันก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ ข้อเสียของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยคือเป็นคนขี้น้อยใจนะ ลึกๆแล้วบางคนดูเผินๆอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ได้เป็นคนขี้น้อยใจอะไร เขาก็เลยอาจจะพูดตรงๆกับคุณ แต่จริงๆแล้วโดยส่วนลึกแล้วเนี่ยตัวคุณจะรู้ตัวนะคะว่าคุณเป็นคนขี้น้อยใจ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนำคำพูดของคนอื่นกลับมาคิด เมื่อมีคนพูดจาอะไรคุณจะนำมาคิดนะคะ ว่าเออสิ่งนี้มันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามคิดเยอะจนเกินไป ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภแบบนี้ อย่านำเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวลบๆมาคิดทำให้มันบั่นทอนจิตใจนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะก้าวไปข้างหน้ายากนะ ในปีนี้เป็นปีที่ชาวพฤษภมีความกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ มีแรงกระตุ้น มีคนผลักดัน มีสิ่งเร้าจากภายนอก คอยกระตุ้นตัวคุณให้คุณเดินไปข้างหน้า พร้อมกับมีโอกาสที่จะเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นโอกาสที่คุณสร้างเอง เป็นโอกาสที่คุณหาเอง หรือเป็นโอกาสที่บุคคลอื่นยื่นมาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ สมัยมองว่าปีนี้จะเป็นปีที่การงานของคุณมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันจะมีเกณฑ์คุ้มค่านั่นเองค่ะ ความความเหนื่อยในเรื่องของการงานมันจะไม่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะ ปีที่ผ่านมามันยิ่งเหนื่อยยิ่งหนักยิ่งเหนื่อยยิ่งเครียดนะคะ แต่ปีนี้มันจะเป็นลักษณะของงานเข้า ทำงานไม่ทันเคลียร์งานไม่เสร็จ มันมีความเหนื่อยมันต้องคิดต้องวางแผนต่อยอดพัฒนา แล้วมันก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่คุ้มค่า มันทำให้คุณไม่ได้เหนื่อยกายเหนื่อยใจเท่าไหร่อะค่ะ มันเป็นการเหนื่อยในเรื่องของการใช้ความคิดซะมากกว่านะคะ ใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดช่องทางอาชีพเสริม มีช่องทางรายได้เพิ่ม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานพิเศษพิเศษควบคู่ไปกับงานประจำ อาจจะเป็นลักษณะของงานฟรีแลนซ์ งานที่ต้องใช้ไอเดีย organize หรือว่างานที่เกี่ยวกับการค้าการขายต่างๆนะคะ และโดยทั่วไปแล้วมันก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสได้พัฒนางานของตัวเอง อาจจะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ แปรรูปสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างไรก็ตามสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างแน่นอนค่ะ บางคนเป็นพนักงานประจำแล้วก็เกิดอาชีพมาอีกอาชีพหนึ่งคือมาทำควบคู่กันไปประมาณนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมในด้านการงาน คุณก็จะมีความสนุกมีความแฮปปี้กับการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในด้านการงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับขั้น ปรับตำแหน่ง เรื่องของการเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ บุตรบริวารอาจจะนำข่าวเอ่อที่มันไม่ค่อยดีมาให้ อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณ หรือคนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยอาจจะสื่อสารกันแล้วผิดพลาดนะคะ คุยกันแล้วยังไม่เข้าใจ อาจจะเป็นการคุยที่ไม่ได้เจอหน้า เป็นการคุยผ่านทางโทรศัพท์ ทางไลน์ ทางแชท สั่งงานกัน แล้วอาจจะตีความหมายไปคนละด้านแบบนี้ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะการค้าขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังจะต้องปรับตัวอยู่ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ทำให้การค้าขายมันจะได้พัฒนาและต่อยอดเกิดช่องทางการขายหลายทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ส่งผลดีต่อยอดขาย ส่งผลดีต่อกำไรให้กับตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ใครจะหยิบจับทำอะไร ใครจะริเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ ชาวลัคนาราศี เออพฤษภคะสมัยต้องบอกเลยว่ามันจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเหมาะมากๆที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ในปีนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาที่ด้านการเงินกันบ้างค่ะสำหรับด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างที่สมัยบอกไปว่ามันจะเป็นปีแห่งการรับทรัพย์รับโชคเป็นปีแห่งความร่ำรวยหายเหนื่อยเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเหนื่อยมากปีนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางและลงตัวมากยิ่งขึ้นคุณจะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ต้องเป็นพฤษภที่ไม่นั่งรอโอกาสนะต้องเป็นชาวพฤษภที่สร้างโอกาสให้กับตัวเองออกไปหาประสบการณ์ออกไปหาโอกาสนะคะใครที่ยังนั่งรอโอกาสเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ตรงนี้นะคะการรับทรัพย์รับโชคจะมาอยู่ที่คนมีความพยายามเท่านั้นนะงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการขายเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายนะคะเอ่องานออนไลน์งานการตลาดครูอาจารย์หรือนักวิชาการต่างๆจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้โปะหนี้สินนะคะหรือว่าจบสิ้นกับความที่คุณจะต้องจ่ายกับอะไรไปบางอย่างนะคะคือเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภมีมีรายจ่ายหลายทางประมาณนี้นะแล้วในปีนี้มันเหมือนกับจะอุดรายจ่ายตรงนั้นได้บางส่วนถือว่าเป็นมุมที่ดีเลยนะคะนอกจากนั้นค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปกราบไหว้ขอพรตามสถานที่สำคัญสำคัญหรือว่าตามสถานที่ที่คุณเคารพนับถือนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าใกล้กับศาสนานะรวมถึงคำพูดคำจาจะสามารถนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณค่ะเป็นโชคที่ได้จากคนอายุน้อยเป็นโชคที่ได้จากการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใครที่ เอ่อมีคนมาชักจูง มีคนมาชักชวนให้ไปลงทุนอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีสิ่งที่ต้องเตือนเลยเรื่องการเงินนั่นก็คืออาจจะมีคนโกงอาจจะถูกหลอกโกงได้อาจจะถูกเขาเรียกว่าฉ้อโกงนะคะหรือว่าอาจจะมีการผิดนัดผิดสัญญาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินถ้าใครเป็นเจ้าหนี้นะก็ต้องทวงแล้วทวงอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจมากค่ะความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปในลักษณะที่ราบรื่นเรียบง่ายนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารและระบบทางเดินหายใจนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ